Good morning, how are you? I'm very well, thank you. Sit down, please. Okay. Okay, sit down quietly. Sit down quietly. Do you know I say quietly? ถ้าคุณพูดคำว่า quietly หมายถึงไงลูก เงียบเบาๆหรือเงียบๆ เวลานักเรียนนั่งลงนะครูบอก sit down quietly ก็คือนั่งอย่างเบาๆ แล้วก็เงียบๆอ่ะโอเค Glad to meet you in the morning on the second hour on today. วันนี้พบกันในชั่วโมงภาษาอังกฤษ คุณครูก็ดีใจในชั่วโมงที่เท่าไหร่ลูก The second hour ก็คือชั่วโมงที่ 2 นะคะ โอเค You study English. วันนี้เราเรียนภาษาอังกฤษกันนะนักเรียนยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือ Sport and Hobbies นะคะ Do you know Sport and Hobbies? เข้าใจอย่างเรื่องนี้พอเข้าใจไหมลูก พอเรียนรู้แล้วคะ Let's know and let's learn about sport and hobbies. เรามาเรียนรู้กันในเรื่อง sport about the words ตอนนี้เราจะอยู่ในเรื่องของ sport หมดเลยใช่ไหมคะ S P O R T S sports นะ We study about sports. Do you like? Do you watch? หนูชอบดูไหม หนูชอบไหม Do you play? คุณชอบเล่นไหมนะสิ่งต่างๆ ที่นักเรียนอยู่ใกล้ตัวนักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะอ่ะโอเค Good morning, the students of Wang Kai Kong School in English class in Pathom 6 and good morning, the teachers and our students in the other classroom or in the other school who are studying with us of Wang Kai Kong School or who are watching TV of Wang Kai Kong School too. Okay, the student in the class and in the other classroom, I hope that you are very well in English class and ready to study English and don't and unsleepy in English class because it is morning. ตอนนี้ยังเช้าอยู่มีการง่วงนอนไหมลูก ไม่ง่วงนอนบางคนยังนั่งหาวนะหาวนี่สัตว์ความหมายคืออะไรลูก หมายถึงอะไรคะ การเริ่มเมื่อคืนนักเรียนทำไมและ เข้านอนนอนดึกไหมลูก นอนดึกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนอนดึกเมื่อวานคุณครูฝากอะไรไว้ลูก ฝาก the poem. You get the poem. นักเรียนได้รับอะไรลูก poem บทกลอนของครูหนึ่งบท บทว่าไงลูก เข้านอนแต่หัวค่ำตื่นแต่เช้า ทำให้นักเรียนทุกคนทำไมลูก แข็งแรงกระปรี้กระเปร่าแล้วก็อะไรคะ สมองก็ทำไมปลอดโปร่งเฉลียวฉลาดใช่ไหมลองจำบทกลอนนี้ได้ไหมคะ จำได้ไหมลูก Do you remember? Yes or no? No จำไม่ได้ สั้นๆอ่ะ โอเค repeat after me ทุกคนต้องจำได้นะคะ Repeat after me again. Early to bed. Again. Early to rise. Made the children healthy, wealthy, and wise. Again, early to bed, early to rise, made the children healthy, wealthy, and wise. Again, early to bed, early to rise, made the children healthy, wealthy, and wise. Good. Okay, everybody again now. The student in the other classroom read the poem again. Early, early, good, good, healthy, wealthy, and wise. Good. อย่าลืมนะคะ เข้านอนแต่หัวค่ำนะเพราะคุณครูสั่งให้ไปดูอะไรมาวันนี้ เมื่อวานนี้ เมื่อคืนสั่งให้ไปดูอะไรมาลูก โอ้ เรื่องเกี่ยวกับกีฬามา ใช่ไหมคะ โอเค คุณครูถามว่า Did you watch television about the sport news? เมื่อวานดูทีวีหรือเปล่าลูก ดูหรือเปล่าคะ ดูรายการกีฬามั้งหรือเปล่า ดู บางคนว่าอ๋อ no I watches the drama เมื่อวานไปดูละครมา no no หรือ I watch the game show เมื่อวานไปดูรายการเกมโชว์มา I watch the cartoon เมื่อวานไปดูการ์ตูนมา แต่ครูบอกว่า you should อะไรคะ You should watch the news ควรจะดูในเรื่องของข่าวบ้าง อย่างน้อยต้องมีข่าวอะไรคะลูก ข่าวกีฬาอยู่นะคะเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นอย่างไร ข่าวบ้านเมืองเดี๋ยวเรามาเรียนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องข่าวกัน แต่นักเรียนต้องดูเรื่องข่าวอะไรลูกคะ ข่าวกีฬาอ้าวแล้วคุณครูฝากไปหนึ่งเรื่องหนึ่ง ให้ไปทำอะไรมาลูก
คน
อะไรคะ What is the popular sport in Thailand ใช่ไหมคะ What ครูใช้ว่า what are ดีกว่า What are the popular sports in Thailand? เอกีฬาอะไรคะ ที่เป็นที่นิยมของประเทศไทย มีอะไรบ้างลูก ฟุตบอล เทนนิส boxing อะไรคะ คะ แบดมินตัน boxing หรือ boxer ลูก Boxing ถ้า boxer นี่เป็นอะไรแล้ว เป็นนักมวยแล้ว ไม่ใช่เป็นกางเกง คุณครูกล่าวถึงนักมวยแล้ว ถ้า boxing นี่คืออะไร การชกมวยหรือกีฬาชกมวยใช่ไหมคะ โอเค อะไรคะแบดมินตันฟุตบอล boxing basketball volleyball swimming อะไรคะ ที่เป็นนิยม popular popular นี่คืออะไรลูก นิยมใช่ไหมคะ เป็นที่นิยมมากที่สุดใช่ไหมคะกอล์ฟเดี๋ยวนี้นิยมไหมลูกอ๋อ golf is the most popular in Thailand too กอล์ฟก็ถือว่านิยมเหมือนกันใช่ไหมเดี๋ยวนิยมเด็กแล้วก็ boxing การชกมวยนี่นิยมมากเลย table tennis ก็คือปิงปองนั่นเอง การเล่น handball นะคะ อันนี้ถือว่านิยมอ่ะนะคะฝากไปใช่ไหมลูก นักเรียนทุกคนได้แล้ว อะไรนะลูก ฮะ ยิมนาสติกถือนิยมไหมลูก popular ไหม ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมลูก บุคคลยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็มีการเพื่อจะไปแข่งขันได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหัวข้อเรื่องเลยดีกว่านะคะ ในเรื่องเดิมก็คือ sports โอเค look at the first slide now เรามาดูนะคะ sports ก็คือ โอ้ มีมากมายเลย มีการอะไรลูก เออมีกิจกรรมactivity หรือ action คำว่า action คือการทำอะไรลูก ท่าทาง เช่นบอลลูกบอล เราใช้ทำอะไรได้ลูก เตะได้ เราใช้ทำอะไรอีก ลูกโยนก็ได้ทำอะไรได้อีกมงก็ได้ทำอะไรได้อีก เข่าก็ได้ทำอะไรได้อีกลูก ศอกอีกอ่ะศอกทำอะไรทำด้วยอะไรลูก ตีใช่เปล่าตี ได้ไหมลูก ผลักได้ไหมลูก โยนส่งได้ไหม ได้ pass ส่งได้หมด โอ้กิจกรรมมากมายเลยนะคะลูกกอล์ฟเราก็ตี กีฬาอย่างอื่นมีไหมที่เราไม่ใช่การตี มีไหมลูก เราไม่ใช่ลูกบอล เช่นวิ่ง ใช่ไหมคะ กีฬาประเภทวิ่งเราใช้ run ใช่ไหมคะทำอะไรอีก ใช้เดินได้ไหมลูก กีฬาบางชนิดมีเดินไหมลูก เดินมี walk แล้วมีอะไรอีก Boxing ใช้อะไรลูก เออ ใช้การต่อสู้ fight นะมันเป็นการต่อสู้ชนิดหนึ่ง แต่เป็นเกมกีฬานะลูก บางคนใช้อะไรคะ แกว่งแขนคือ swing คือการว่ายใช่ไหมทั้งแขนและขา ทั้งยืดตัวได้ไหมลูก stretch stretch คือยืดตัว เอาละเดี๋ยวเรามารู้จักคำว่า action action about this sport เหล่านี้นะคะอ่ะก่อนอื่นเรามา warm up กันนิดหน่อยก่อนดีกว่านะคะ เอา warm up ง่ายๆนะคะ Good morning, first name, how are you? Good morning.